สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เบื่อไม่มีอะไรทำนะฮะก็กระแสการ กางเต็นท์ช่วงนี้กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลเลยนะครับก็เลยอยากจะลองไปกางเต็นท์กับเขาบ้างแต่ว่าไม่มีข้อมูลเลยแล้วก็ ผมเป็นคนที่แบบอยู่บ้านเล่นเกมอะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลยครับก็เลยจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะชื่อ พี่ว่านฉายนะครับเป็นเจ้าของเพจนี้เลยอาสาพาไปหลงนะครับผมซึ่งว่านฉายเนี่ยจะพาผมไปกางเต็นท์นะครับเพราะว่าผมอยากจะได้สัมผัสการกางเต็นท์ในปี 2021 นี้นะครับก็ไปพักผ่อนหย่อนกายไปเสพธรรมชาติกันนะครับเดี๋ยวเรานัดเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยไป วันนี้นะครับขออนุญาตเติมเต็ม V Power เต็มถังไปเลยดีกว่านี่ครับ พักงานแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับผมเอา V Power เต็มถังครับผม
ได้ครับผมลูกค้าได้มีบริการ ShellGoPlus แล้วหรือยังครับ
มีเรียบร้อยครับเอาเต็มถังเลยนะครับผม
ได้ครับผมรอสักครู่นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม นะที่นี่นะครับก็จะมีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะหรือว่าเราเติมน้ำมันเนี่ยก็จะมีการเก็บแต้มนะครับซึ่งเจ้าแต้มตัวนี้นะก็เอาไปแลกสิทธิประโยชน์ได้มากมายเลยนะครับเดี๋ยวเป็นอะไรนะไปดูกัน ก็ระหว่างที่เราจะเข้าไปซื้อเสบียงนะก็นัดเจอกับว่านฉายนะฮะเดี๋ยวจะเอารถเนี่ยไปเช็คบริการนะตรวจเช็คสภาพรถฟรีนะครับผม10 จุดที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าก่อนที่จะเดินทางต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเราจะใช้งาน รถในระยะไกลนะครับผมก็เข้ามาเช็คที่นี่ได้นะครับบริการแบบดีนี้ดีๆแบบนี้นะครับ ShellGoPlus ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราทิ้งรถไว้เรียบร้อยนะครับให้เขาเช็คนะฮะ ตรวจสภาพทั้งหมด10 จุดด้วยกันนะครับก็เข้าไปพบว่านฉายนะฮะเดลี่คาเฟ่นะครับซึ่งเจ้าตัว ปั๊มเชลนะครับจะมีเดลี่คาเฟ่ ให้เราได้ดื่มกาแฟกันด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยนะฮะ
อยู่ไหนนะ พ่อบ้านนะ โจ ถึงแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้นะครับ ทางพ่อบ้านโจแล้วก็ทางทีมงานบอกว่าเดี๋ยวเราจะมา insert ให้ผมเนี่ยเหมือนนั่งรอคอยพ่อบ้านโจอยู่ เหมือนรายการทีวีนะครับเพราะฉะนั้นโอเคนับ 5 4 3 2 1 action เอ เมื่อไหร่พ่อบ้านโจจะมาสักทีนะ อ้าว มาแล้ ว <laughs> โคตรปลอม
แล้วก็มาถึงนะครับเดลี่คาเฟ่แล้วนะครับ ซึ่งพี่วันฉายอยู่นี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีแบบรายการทีวีครับปุ๊บ
บสวัสดีครับพี่เฮ้ยเดี๋ยว social distance นะครับเราจับมือแบบบลูทูธสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นะครับก็ยังไงนะวันนี้มานานยังคุณพี่
มาประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่แต่ว่า
ครึ่งชั่วโมงของวันนี้หรือครึ่งชั่วโมงของเมื่อวาน
รอได้ ของวันนี้สิเมื่อวานมาทำไม
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เดี๋ยวจะซื้ออะไรซื้อเลยนะเดี๋ยวผมเลี้ยงเองแล้วก็
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมเป็นพ่อบ้านเกมมิ่งที่จะเลี้ยงเองนะครับพี่อยากได้อะไรพี่ซื้อเลยเดี๋ยวเราไปเป็นเสบียงนะครับเสบียงที่จะไปในส่วนของที่บ้านผมวันนี้
จริงเหรอ
อยากได้อะไรซื้อเลย
โคมไฟนี่เท่าไหร่โคมไฟนี่เท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่เอาของกิน
เอาของกินได้นะ
<laughs> เอาของกินก็พอแล้วไหมแม่มาเดี๋ยวพี่สั่งกาแฟเลยนะครับ
กาแฟแล้วกันวันนี้ ได้ครับ
มามีอะไรบ้างนะพี่
เดี๋ยวคุณพี่ครับผมรบกวนอเมริกาใต้แก้วหนึ่งครับอเมริกาใต้แก้วหนึ่งครับ
อเมริกาโน่
ขอบคุณครับผม
<laughs> มาของผมเอาเป็นกาแฟดำนะครับโอ้โหกาแฟดำภาษาไทย
เอาเป็นเย็นนะครับ ทำไมกาแฟด
<laughs> ก็อเมริกาโน่นั่นแหละกาแฟดำนะเอาไม่ใส่น้ำตาลของผมกาแฟร้อน
ทำไมใจดีวันนี้เลี้ยงกาแฟผมด้วยครับคุณพ่อบ้าน
ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจริงๆอ่ะที่จะเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่อะไรผมมีในส่วนของนี่เลยนะครับแอปพลิเคชันนะ
หมุนดู
ShellGoPlus แบบนี้ครับซึ่งมันจะสามารถเก็บแต้มได้ด้วย
เก็บแต้มได้ด้วย
นะเพราะว่าที่ผมจะเลี้ยงพี่เนี่ยเพราะว่าผมจะเอาแต้มเนี่ยไปแลกของรางวัลต่างๆนั่นเอง <laughs> จริงๆไม่ได้เป็นคนดีเท่าไหร่หรอกนะครับอยากจะเลี้ยงของแล้วก็อยากจะได้แต้มเนี่ยแต้มตรงนี้มันเป็น
เอาเหรอ
real time เลยส่วนการบอกเบอร์โทร
ครับผม
ก็สามารถปั๊มแต้มได้หรือว่าจะเป็นในส่วนการสแกน
แล้วถ้าเกิดให้มาบอกเบอร์โทรเขาพี่จะโทรมาไหมครับ ไม่โทรนะไม่โทรนะ
<laughs> ถ้าเกิดว่า เขาชอบก็อาจจะโทรนะ
<laughs> ไม่โทรสิ
นะครับก็เดี๋ยวผมสแกนเก็บแต้มก่อนแล้วกันเนาะปึ๊บ
นี่เก็บแต้มซะด้วยก็ดีนะ
นี่
พอบางทีเราลืมบัตรอะไรอย่างเงี้ยเรามีมือถือทุกคนอยู่แล้วก็โหลดแอปมา
ใช่หรือว่าจริงๆบอกแค่เบอร์โทรมันก็สามารถสแตมแต้มได้เลย
อ๋อ
นะครับอันเนี้ย นอกจากนั้นนะถ้าเราใช้ในส่วนของต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องนะพวกนี้นะครับมันก็จะได้ในส่วนของ point แล้วเอา point เนี่ยไปแลกของรางวัลได้
อ๋อเอ้ยสะดวกนะก็คือมาตรงนี้ก็คือเราเติมน้ำมันก็สะสม point ได้
แวะกินนู่นกินนี่ก็มาสะสม point ได้
เหมือนกัน
12 แก้ว 12 สแตมป์ได้ 1 แก้วฟรีโอ้โหบอกเลยนี่คือเหตุผลที่ผมเลี้ยงพี่เพราะว่าผมมีของที่อยากจะแลกในนี้อยู่แล้ว
ง่ายเลย ผมมีทีมงานอีก100 กว่าคนข้างหน้านะครับเดี๋ยว
โอ้โหจัดไปแต่ว่าจ่ายกันเอง
รบกวนเลี้ยงด้วย
<laughs> มาที่เชิญนั่งครับเชิญนั่งนะฮะเดี๋ยวผมจิบขนม ซึ่งวันนี้เรามาเจอพี่วันฉายนะครับก็จะมาในส่วนของการไปเที่ยวด้วย
ไปเที่ยวด้วย
นะ พี่รู้จักไหมตอนนี้จุดกลางเต็นท์รู้จักไหม
จุดกลางเต็นท์ V2
จริงๆมันมีอีกคำหนึ่งนะครับก่อนหน้าคำว่าเต็นท์ <laughs> เราพูดไม่ได้
จุดกลางเต็นท์ดีๆสิไม่เอาเพจนั้นไม่เอากลุ่มนั้น
ไม่ใช่ ซึ่งผมอยากจะไปลองแคมปิ้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับจริงๆเคยแล้วแต่ว่าอยากจะลองไปในประเทศไทยอยากลองไปแคมปิ้งดูพี่มีที่ไหนแบบแนะนำบ้างไหม
ครับ อ๋อ โอ้อันที่เราอยากจะพาไปนะแต่ช่วงนี้มันเดินทางไกลไม่ได้มันคือที่ป่าฮาลาบาลาทางยะลาครับเป็นป่าที่
โอ้
มีพืชพันธุ์ไม่เหมือนไทยเลยอ่ะเหมือนเราอยู่ป่า
อันนี้คือสายพี่ว่านฉายนะก็จะเป็นสายแบบ adventure เลยแบบลุยแบบ
เข้าป่าเลย
นะครับผมซึ่งสายผมก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบ คุณหนูนิดนึงนะซึ่งอ่ะเดี๋ยวจะต้องให้คำทางแนะนำจริงๆผมไม่ค่อียลุยเท่าไหร่พี่แต่ว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ค่อยสายลุยเท่าไหร่นะพี่ตรงไหนนะที่ไหนนะที่จะไป
ไม่คุณหนูหรอกผมว่าคุณก็ม ถ้าเกิด แนะนำนะถ้าไปด้วยกันรอบหน้าเดี๋ยวพาไปตรงสัมมกรครับในกรุงเทพมีจุดกางเต็นท์ เราไม่ต้องไปไกลเลย
ในกรุงเทพนะเราไม่ใช่ V2
ใช่ครับ
อันนี้จุดกางเต็นท์จริงๆโอเค
จุดกางเต็นท์จริงๆเฮ้ยเรา
ที่บ้านผมนะครับก็เราคุยงานเสร็จแล้วเนี่ย วันนี้นะครับไหนๆก็เป็นเพจพ่อบ้านเกมมิ่งแล้วยังไงก็ต้องเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะก็ขอท้าอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อ
1-1 ไวเลต
แต่ผมดูงานคุณนี่ผมไม่ได้ดูเกมนะ
ดูอะไรครับ
ผมดูสะดือคุณอย่างเดียว
<laughs> โอ้นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะรู้ได้เราผมโชว์ซิกแพคบ่อย
คนดูเนี่ย อ่ะคนดูครับผมถามหน่อยคุณดูเขาเล่นเกมเหรอคุณก็ดูสะดือเขาเหมือนกัน
เขามาออกกำลังกายตามผมเขาเป็นคนรักสุขภาพลูกเพจผมอะไม่มีแบบนั้นเขาแบบเป็นรักสุขภาพเทรนการออกกำลังกายจะมาละค่ะไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปพาพี่ว่านฉายเข้าบ้านก่อนนะครับเพราะว่าเสียงดังมากมายเกรงใจลูกค้าเขานะครับเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์นะไหนๆก็พ่อบ้านเกมมิ่งครับก็ต้องมีเกมใช่ไหมเดี๋ยวไป
อ๋อ ครับผม
1-1 ไวโอเลตนะครับรู้จักป่ะ
1-1
1-1 เอาวีไวเลตรู้จักไวเลตไหมนะ
ไวเลตรู้จักครับยิงปืนยิงปืน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเจอกับ number one บางพีไวเลต number one บางพี
เป็นระดับบางพี
ระดับบางพีแค่นั้นไม่ใช่ประเทศ
ระดับเขตตำบล ครับผม
ระดับหมู่บ้านก็พอแล้วนะโอเคเดี๋ยวพาพี่ว่านฉายไปที่บ้านก่อนนะครับสวัสดีนะฮะไปแล้วครับฟูฮู แล้วนะครับผมก็มาถึงบ้านพ่อบ้านเกมมิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างไกลไหมครับพี่
โอ้ยสบายมากครับบ้านคุณนี่เรียกว่า location ดีบ้านสวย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 
ครับผมก็นะฮะก็มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับที่บ้านผมแล้วก็เหมือนเช่นเคยนะฮะคือพ่อบ้านเกมมิ่งอะเนาะก็ต้องเล่นเกมวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าใครจะเป็นไวโอเลตโนหนึ่งของบางพี
ผมต้องเล่นไวโอเลตด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะผมเล่นเป็นตัวเดียว
อ๋อแล้วมันตัวเดียวกันใช่ไหมจะได้ไม่โกงอย่างนี้เหรอ
ใช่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 ตัวเดียวกันไม่งั้นมันพิสูจน์อะไรไม่ได้
ได้เลยสบายมาก
นะถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าเราพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราลุยกันเลยมา
วันนี้นะสินะ เราจะได้มาเจอดีกัน ว่าพี่ว่านฉาย
ไม่ต้องพูดเยอะครับ เจ็บคอ ผมว่านฉายอาสาพาไปหลงเป็น travel blogger เนี่ยจะโค่น คนเล่นเกมให้ดูเพราะบ้านนะ
มาที่เราจะเล่นนะฮะกฎกติกาของเราก็คือเล่นไวโอเลต
ไวโอเลตอย่างเดียวนะ
นะครับผม3ตัวก่อนชนะ
3 ตัว
ห้ามจบป้อมตีป้อมได้ตีป้อมนอกได้แต่ว่าห้ามจบป้อมในจนกว่าจะถึง3ตัว
ไวโอว่านไฉกับไวโอว่าบ้านนะครับ
มาเจอกันเลยนะฮะ
เล่นยังไงวะ
คุณไหวปะครับเนี่ย
มาสิวะโอ้ย
คุณไหวหรือเปล่าครับเนี่ยคุณไหวหรือเปล่าครับเนี่ยต้องกลับบ้านแล้วมั้งต้องกลับบ้านแล้วมั้ง
โอ้โห
เอ้ยคุณต้องกลับบ้านแล้วมั้งต้องกลับบ้านแล้วมั้งคุณ
เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น โอ้โห
ต้องกลับบ้านแล้วมั้งคุณ
โอ้ยจะไปชนะได้ยังไงแล้ว
3-0 นะ 3-0 นะ ฮะฮะฮะ ฮันแน่ฮันแน่ไปไหนอะ
โอ้
ฮันแน่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
คุณ อะไรกันครับนี่โอ้ยเจ็บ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 ใจเย็นคุณอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ไหวเว้ยไปนึง
เฮ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะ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 เอ้ย
ก็ฉันไม่เคยเล่น
1-0 1-0
มาดิ เฮ้ย
นั่นนั่นแน่
อุ้ย
อุ้ยไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะเออนั่นแน่ไปไหนครับไปไหนครับ
โอ้ย โอ้โห
เอ้ยอู้ อู้ อุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ลนลนลน
อย่าล้นอย่าโลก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 
เฮ้ย
no.1 บางทีอย่าโลกนะอย่าเอ้ยเอ้ยไม่มีฟิกหนีว่ะเออเด้ เอาตายแล้วนะตายแล้วนะ
เอ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
เอาเป็นว่าผมจะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่กลับบ้าน โอเคปะ
เอ้ย
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะไม่กลับบ้าน
เฮ้ยเหรอนี่อ่อนให้เลยอ่อนให้อ่ะ วิ่งเป็น The Flash นะครับ
โอเคครับ มาครับทุกคน โดนแน่นอนโดนแน่นอนครับเจอแผนนี้โดนแน่นอน ที่มีกองโจรนี่ไงครับ
แรงมากแรงมาก
นี่ไงครับนี่ไงครับเอายังไงยังไงอะ
แรงมาก
ยังไงอะโอ้โหเจ็บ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  เจ็บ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  อุ้ยมีการกิ้งรก
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ตายไอ้นี่
เกือบแล้วเกือบแพ้แล้วอะ
ผมไม่ตีป้อมผมไม่ตีป้อมผมปราณีคุณผมบอกเลย นี่ นี่เอ้ยป้อมแตกนะป้อมแตกนะ
แตกไปเลยเราไม่ได้มาที่ป้อม
อ๋อไม่ได้มาที่ป้อมนะ
เรามาที่ตู่
ฮะ <laughs>
หมายถึงว่าอาตู่นันทิดาแก้วบุญ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นคุณใจเย็นคุณ
เฮ้ยเกือบแล้ว
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
ย อ้าวอ้าวยังไง ยังไงเล่ายังไงเล่ายังไงเล่า อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวยิงป้อม
เกมเขาชนะด้วยการตีป้อมคุณจะมาฆ่าเขาอะไรผม
อารมณ์เหมือนตอนเล่น Counter Strike ก่อนแล้วแบบใช้มีดอย่างเดียวนะเราก็ถือมีดมาเลย
แล้วเขาถือไรเฟิลมายิง
ถือ51รอ อะไรวะอะไรวะ
นี่ไหนคุณมาบอกว่าคุณจะมาเก่งกว่าพ่อบ้านเกมมิ่งคุณเจอผมเหลี่ยมเขาแล้วคุณว่านฉาย
โจ ยอด คุณนี่มันคนจริงจริง
คุณยังประสบการณ์น้อยนิดเจอเหลี่ยมพ่อบ้านเกมมิ่ง
แต่ว่าจริงๆอยาก ให้คุณผู้ชมดูตอนถ้าเกิดช่วยกัน สู้กับคนอื่นสักรอบนะ
อ่ะ ได้มาเดี๋ยวเราลองดูเราลงแรงอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะมา
เป็นยังไงดีคิวเหรอ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เอาให้มันชนะดีกว่า
เอาไว้ชนะ
เอาให้มันชนะดีกว่าเพราะเรากด3แล้วแรงโดยปกติแรงประมาณนี้เนี่ยถ้ากด3เนี่ยมันจะยากเพราะว่าจะไม่ค่อยฟังกันต่างคนต่างเล่นนะครับ
ได้เลยครับอย่างพี่โจนี่ ส่วนมากเล่นเกมอะไรบ้างอ่ะ
ก็มี RV นะครับ Among Us นะครับผมแล้วก็เกม Castle ต่างๆ
Nintendo เอามาเซล
เกมคอนโซลก็ได้นะครับผมช่วงหนึ่งจะมีเกมฮิตมากๆเกมหนอนเคยเห็นไหม
โอ้ย
ฮิต
ชอบมากชอบมากที่แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ฮิตมาก
หนอนกินหนอน
เกมนั้นนะฮิตมากใช่ใช่ใช่ รอโอเมก้ามานะ บวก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  มังกรดีกว่ามังกรดีกว่าเรา ไม่ทัน
ตามมาจ้า ป้อมอาจารย์ป้อม
วิบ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 
An ally has been defeated.
สวย
Onslaught.
ไหวนะไหวนะ
Your team has destroyed a tower.
นิดเดียว
Shut down.
ไหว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 สบาย ผมกดเกิดมาแล้วเดี๋ยวดัน
An enemy has been defeated.
กลาง
You have
แย่งบัฟมาได้
สวยสวย
แย่งบัฟ ร้องแน่
หัวร้อนเหมือนกันนะห
ตะโกนด่าแน่ฝั่งนู้นอ่ะ
ัวร้อนเหมือนกันนะตัวแบบนี้จริง ผมเวทตามมัน เฮ้ยวิบมา
อ๋อสอรอคือสลับใช่ไหม
ใช่ กลางถอยได้ถอยนะผมเอามุมอยู่
Been defeated.
อ๋อไม่มี damage นะตอนนี้ตาย
Ultimate.
อุ้ยใครมาวะเนี่ย
An ally has been defeated.
เกือบ
Enemy double kill.
ไม่น่าห้าวเลยเรียบร้อย
โอ้โห
You have been defeated.
นิดเดียว ได้ไหมนะได้ไหมนะ โอ้โหเสียดาย
ตอนนี้รถถังของฝั่งเรานะครับ ได้ทำลายบ้านมันไปเรียบร้อยแล้ว
ผมพลาดไปนิดนึงว่ะ เฮ้ย
เราผมสู้พ่อบ้านผมไม่ได้ครับ โอ้ ไปแล้วนี่ครับเกิดแล้วครับผมพ่อบ้านผม
อุ้ย
triple ครับผม
โอ้โหนิดเดียวน่าจะได้นะ
เกือบไปแล้วนี่เกือบชนะแล้วนะเมื่อกี้ถ้าเกิดวิสตายนะ ครับ
Enemy has been defeated.
Is my friend.
Shut down.
ไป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 
เมื่อกี้วิสน่าจะ
Your team has destroyed a tower.
เหลือเลือดขีดเดียว
โอเค เอาเลยลุมเลย
ร้อยครับ
เข้าแบบนี้ตาย
An enemy has been defeated.
ร้อย ร้อย
อุ้ยผมดูดเลือดไม่ทันเฮ้ยกลาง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  กลางไม่ ผมไม่กล้าอยู่ไม่กล้าอยู่ไม่กล้าเคลียร์คลิปไม่กล้าเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปอย่างเดียวเคลียร์คลิปอย่างเดียว โอ้ยไปกลาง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 ตายสี่ตายสี่
เกือบไปแล้วเมื่อกี้แบบอยากโชว์
ตายตายตายแม่งเนียนเก่งเนียนเก่งไอ้พวกนี้มันเนียนเก่ง
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
An enemy has
เกือบไปเลยอะ
เมื่อกี้เราไม่ได้ทันสังเกตเลยนะแบบกะโชว์ภูมิอย่างเดียวเลย
been defeated.
กะโชว์ภูมิ
เกือบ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 
บูอย่างเดียวเลย
เอ
เริ่มตึงๆกันนะ
ตึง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 จัดเลย
เริ่มตึงๆเฮ้ยมีคนเอาอยู่นะครับ
เฮ้ยเทโอ้โห มีคนเนียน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 
แล้วเขาไม่รู้นะครับว่าเราเปิดแมปอยู่แล้วก็มีคนกำลังตามไปมีเพื่อนมันมาด้วยนะครับทาซ่า
บวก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  สวยเฮ้ยเก็บได้นะน่ะ
อันนี้คือส่วนมากฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดแบบไม่เคยเล่นเอลสูแล้วก็ลืมสังเกตตรงนี้จะ
An enemy has been defeated.
ลืมไปว่า
ใช่
You have defeated an enemy.
ดันกลางมาดันกลางนะดันกลางมาดันกลางมาดันกลางมา
ได้เลยครับเราว่านี่น่าจะเกือบชนะแล้วตั้งแต่รวมแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยเสียเกิดเลยบ้าเอ้ย
โดนด้วย เฮ้ยถอยดีกว่าถอยดีกว่า
เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว
อุ้ย
ถอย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 
ต้องถอยแล้วมั้ง ต้องถอยแล้วมั้งเฮ้ยไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะ
เมด โอ้โหจบแล้วอย่างนี้
เยี่ยมมาก
โอ้โห
Been defeated.
ทันปะวะ
ไม่น่าจะทันแพ้ โอ้โห
8 7
ได้ทันอยู่ทันอยู่ทัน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 
5
ทันทันก็บ้าแล้วเฮ้ยแต่ถ้าเคชีพชุดนี้ได้อะทันนะ
10 9
ไม่นะ
มาแล้วมาแล้ว3 3 2
ได้เลยเคลียร์คลิปนะเคลียร์คลิปนะเคลียร์คลิปยิงคลิปข้างหลังยิงคลิปข้างหลังเร็วยิง ยิง ไม่ ทีมงานนั่งอยู่ตรงนู้นร้องกระนมระนมเลยโอเคสโลนี้เนี่ยก็เป็นภารกิจไม่สำเร็จนะฮะ โอ้ยยังไงก็จะต้อง ปิดคลิปแล้วแหละนะฮะวันนี้สนุกมากๆเลยนะขอบคุณ
คลิปมันกี่นาทีอ่ะขอสัก4 ชั่วโมงนะหัวร้อนเนี่ย
เกือบ มาแล้วขอบคุณพี่วันฉายมากวันนี้ที่มาให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็
กว่า
ยังไงก็ขอฝากนะครับแอปพลิเคชันนะ ShellGoPlus ไว้ด้วยนะครับดาวน์โหลดไว้นะครับมีทั้งในการตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คสภาพรถฟรี 10 จุดนะครับผมแล้วก็การเก็บแต้มการเก็บฉลาก 12 แก้วเท่ากับ 1 แก้วนะครับแล้วก็การเก็บ point เอา point เนี่ยไปแลกเป็นบริการต่างๆได้มากมาย
แล้วก็ขับรถไป
นะครับและอีกสำคัญเนี่ยยังมีในส่วนของบริการฉุกเฉินรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะครับShellGoPlus ดาวน์โหลดหรือยังดาวน์โหลดแล้วดาวน์โหลดหรือยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยถ้าอย่างนั้นก็ลากันไปก่อนนะวันนี้ขอบคุณพี่วันฉายมากๆนะครับขอฝากเพจอาสาพาไปหลงนะครับผมไว้ด้วยนะครับที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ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 
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดดาวไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย